สวัสดีค่ะนักเรียนป สอง ทุกคน พบกับคุณครูมาลีอีกแล้ว คุณครูมาลีมาในไลน์ของวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนภาษาพาทีกัน นะ ไปที่สไลด์ของคุณครูก่อน ฮัลโหลค่ะ สไลด์ของคุณครู แป๊บนะคะ อืม ภาษาไทยป สอง ภาษาพาที เล่มนี้นะคะ เตรียมเลยหนูขาหนูไปหามาสองเล่มนี้เร็ว ภาษาไทยของครู อย่างครูจะขึ้นบทที่สอง เรื่องใจหาย ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องเราก็ต้องมารู้จักคำนำเรื่องก่อน นะคะไป รู้จักคำนำเรื่อง เรามาอ่านกันก่อนนะรู้จักคำนำเรื่อง ดูรูปภาพก่อนแล้วอ่าน กอเอา เกา ชอแอะ แฉะเห็นไหมคะน้ำเปียกแฉะ บออบอไม้เอกบอ นี่คือบ่อน้ำเนาะบ่อน้ำหออัว หัว ค่ะ อ่านตามครูไปเลยนะคะ ขออาวอขาวไม่เอก ข่าวอันนี้เป็นรูปหนังสือพิมพ์เนาะ ค่ะ อแองอแองไม่เอก แอง นี่คือแอ่งแอ่งน้ำแอ่งน้ำนะแอ่ง ทอองอทองไม่โทท้องไหมเด็กคนนี้เขาเปิดท้องให้เราดูนี่คือท้องนะคะ อโอบอโอบ ไหมคะโอบค่ะนี่คือการโอบโอบไหล่เพื่อนนะคะ กอดอกอดนะคุณแม่ก็กอดคุณลูกอยู่ ตออะดอตัด นะเด็กคนนี้เขากำลังจะตัดกระดาษเห็นไหมคะ ขออะงอ ขัง น้ำขังเห็นไหมน้ำขังเฉอะแฉะไปหมด อันนี้ดูใหม่ซอเอียมอเสียม นี่คือลักษณะเสียมค่ะเสียมเอาไว้ทำอะไรเอ่ย เสียมเอาไว้ขุดดินนั่นเองปลูกต้นไม้เนาะไปต่อค่ะ มีอีกไหมนะ เอายังมีอีกมา หอลอไอไหลไม่เอกไหลนี่เขาชี้ลูกศรชี้มาที่ไหลตรงนี้คือไหลนะคะหัวไหลนะ ต่อไปตอเอมอเต็มเต็มก็คือน้ำเต็มโอ่งนี่คำว่าเต็มมันแปลว่าอย่างนี้ลักษณะเต็มนะ ตออะตะกอโอนอโกนตะโกนพูดกันไกลๆก็ก็เรียกตะโกน ปอรออะประชออุมอชุมประชุมไหนหลายๆคนมานั่งรวมกันเรียกประชุมนะคะ ถอลอโอมอถล่มไม่เอกถล่ม ดินพังลงมาเรียกถล่มนะคะอย่างนี้เรียกอาการของถล่ม ปออางอปางชออางอช้างไม่โท ช้างปางช้างปางช้างคือที่อยู่ของช้างนั่นเองเนาะ ต่อไป ขอบออัวนอขบวน อันนี้เป็นขบวนมาหลายๆคนยกขบวนมาอย่างนี้แหละค่ะที่เขาพูดกัน ทีนี้ต่อไปเป็นคำซึ่งไม่มีรูปภาพ เนาะ อ่านตามคุณครูไออ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะถอไอ ไถ อเอา เอา วอแอะ แวะ กอแอแกไม่โทแก้ ผอเอีย เพีย ตีดังเพียเพียเนาะ หออางอหางไม่เอก ห่าง นออานอ นาน มออากอ มากดออีนอดินไม่โท ดิ้น คออีดอคิด ถออีบอ ถีบ คออุ ยอคุย ซออุยอซุย ลออูกอลูก รอแองอแรง คอเอยอ เคย ลอเอยอเลย ฝออะงอฝังไม่เอก ฟัง ลอเอือกอเลือก คออะนอคัน มีอีกไหม มีอีกอู่เยอะเลย พออะกอพัก กอเองอเก่งไม่เอกเก่ง อ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ กอเออดอเกิด ชอเอยอเชิญ รออัวนอรวนไม่เอกร่วน รออัวมอ รวม กอรอเองอเกรง คอรออะบอครับ คอลออีกอพลิก อยอ อากออยาก หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง หอลออัวงอหลวง ออาอาสออาสาอาสา วออีวิทออีทีวิที นออำนำไม่โทน้ำปออาปาไม่เอกป่าน้ำป่า มออามะรออือนอรืนมะรืนออำทำงออานองานทำงาน วออาวาไม่เอกว่าจออางอจางไม่โทจ้าง ว่าจ้าง จอไอใจหออายอหายใจหาย สอเอียเสียหออายอหายเสียหาย หอนออาหนาไม่โทหน้าสอเอียเสีย หน้าเสีย หอรอไอไหลบออาบาไม่เอกบ่าไหลบ่า หออาขางอขางไม่โทข้างรออางอลางไม่เอกล่างข้างล่างนะ กออำกำนออะนอนันกำนัน รอโองอลงมออือมือลงมือ ตอโอกอตกรอโองอลงตกลง จออำจำนออัวนอนวลจำนวน ทออางอทางกออาลอการทางการ ตอองอตองไม่โทต้องกออารอการต้องการ พอยออะกอพยักตัวนี้อ่านพยัก หอนออาหนาไม่โทหน้าพยักหน้านี่อาการพยักหน้าเนาะ บอรออี บริบริ วอเอนอเวนอ่านว่าบริเวณ ปลออดอปลอดพออะยอภัยปลอดภัยนะ หมดยังเอ่ยน่าจะหมดแล้วเนาะ ขอบคุณที่อ่านตามคุณครูไอ้อ่านพร้อมคุณครูนะคะฝึกบ่อยๆจะได้เก่งอย่าทิ้งเรื่องการอ่านการเขียนนะคะ ต่อไปการบ้านแล้ว เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เข้าเนื้อเรื่องเพราะฉะนั้นเรา ยังตอบคำถามอะไรไม่ได้เนาะ คุณครูให้นักเรียน เปิดไป หน้า บทแบบฝึกหัด ท้ายบทเขาละค่ะ ตัวให้นักเรียนคัดตัวบรรจง เต็มบรรทัด แล้วก็ฝึกอ่านด้วย ฝนตกฟ้าผ่าเปรี้ยงอย่างเงี้ยให้นักเรียนคัดนะคะคัดเสร็จแล้วก็อ่านตามไปนะแล้วก็ ค่ะ คัดตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดสองหน้านะคะ อ่าช่องทางส่ง ฮักหลายเด้อเห็นไหมให้คือให้ดอกไม้เต็มเอ้ยให้หัวใจเต็มส่งงานคุณครูมาลีที่ ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ห้าหก แซด จี เอ็น เอส แซด นะ เขียนชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ นี่ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ code ของครูนะคะ คลิปนี้คงจบแค่นี้ค่ะ พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดี